ตูนทำไมต้องเก็บการ์ดได้อย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันยับหรือมันเป็นอะไรไปเนี่ยมันเสียราคานะ เห็นแล้วปวดหัวเลยเนี่ย หัวใจของการสะสมการ์ดคืออะไรรู้ป่ะ การ์ดจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เอาตูนไม่รู้มามาเดี๋ยวตูนช่วยนะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง ตอนนี้เอมีนี่แล้ว ฟินการ์ด ฟินการ์ดเป็นแบรนด์คนไทยที่เกิดจาก passion ของเจ้าของมีหลากหลายแบบให้เลือก ฟินการ์ด Top Loader กรอบพลาสติกแข็งมีฟิล์มกันรอยหน้าหลัง ฟินการ์ด magnet กรอบแข็งหนามาก ด้านบนมีแม่เหล็กเปิดปิดง่าย ฟินการ์ด sleeve ซองใสสำหรับใส่การ์ด และอื่นๆอีกมากมาย สั่งง่ายมีหลายช่องทางของมาเร็วมากต้องฟินการ์ดต้องฟินการ์ดฟินมากๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงกีฬาอาชีพนะคะ โดยเฉพาะกีฬาอาชีพของชาวอเมริกันค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่แอดมินเอบอกว่ามีเสน่ห์เหลือเกินของอเมริกันเกม นั่นก็คือการเก็บสถิติที่มากมายหลากหลายค่ะ วันนี้นะคะ เราเลยจะขอพูดถึงสถิติ เก้า อย่างที่ผู้เล่นอายุน้อยที่สุดสามารถทำได้ มีใครกันบ้าง เป็นสถิติอะไรบ้าง อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอไลค์ด้วยด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ด้วยนะคะ กดด้วยค่ะมุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ร่วมเป็น Team Member กันนะคะ ทุกๆวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนเราจะมีการจับรางวัลเนี่ยแจกของขวัญเพื่อเป็นการขอบคุณจากพวกเราด้วยค่ะ เริ่มกันที่นักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดของ เอ็น บี เอ ที่สามารถทำ สิบ แต้มได้ นั่นก็คือโคบี้ไบรอันค่ะ ในวัย สิบแปด ปี เจ็ดสิบเจ็ด วันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ แอดมินเอเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นฤดูกาล rookie ของโคบีไบรอันเป็นเกมที่ สี่ ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเท่านั้นเองนะครับ ทีม LA Lakers เนี่ยเดินทางไปเยือน Raptors นะครับตัวของโคบีไบรอันเนี่ยลงในฐานะตัวสำรอง เขาลงสนามทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด นาที สิบห้า วินาที การยิง field goal อยู่ในกลางๆนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของ สาม คะแนนเนี่ยวันนั้นถือว่าโคบีไบรอันทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับเขาช่วยการ rebound ช่วยเกมรับแถมยังมีการลุยเข้าไปเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษเบ็ดเสร็จแล้วในเกมวันนั้นเนี่ยตัวของโคบีทำไป สิบ แต้มกับสาม rebound นะครับแต่ใครจะเชื่อว่าการทำ สิบ แต้มในวันนั้นเนี่ยนะครับเวลาผ่านมาถึง ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำ สิบ แต้มได้
สุดยอดเสมอเลยนะคะสำหรับโคบีไบรอันแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะจากพวกเราไปแล้วแต่ผลงานของเขาในวงการบาส เอ็น บี เอ เนี่ยไม่เคยห่างหายไปจากพวกเราแฟนบาสเลยค่ะ เราไปต่อกันที่สถิติต่อไปนะคะ นั่นก็คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำแต้มระดับ ยี่สิบ แต้มได้ นั่นก็คือเจเมนโอนิลค่ะในวัย สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหนึ่ง วันในช่วงเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะเอมิเน่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆ แล้วพอพูดถึงสถิตินี้เนี่ยนะครับในเดือนเดียวกันปีเดียวกันเนี่ยตัวของโคบี้ไบรอันเนี่ยเพิ่งทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับก็เลยทำให้ตัวของโคบี้ไบรอันเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำถึงระดับ ยี่สิบ แต้มได้ในวัย สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสาม วันนะครับแต่เวลาผ่านไปไม่ถึง สาม อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับเจอร์เมนโอนิลเพื่อนร่วม draft class ของโคบี้ไบรอันเนี่ยแหละที่ตัวของเขาอยู่กับ Portland Trail Blazers นะครับเป็นเกมที่ สิบแปด ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเจอร์เมนโอนิลเองทั้งทีมเดินทางไปเยือน Seattle Super Sonics นะครับในขณะนั้นในฐานะตัวสำรองเป็น rookie ด้วยนะครับแต่เขามีเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยวันนั้นเจอร์เมนโอนิลเนี่ยกด field goal ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำแต้มรวมถึง ยี่สิบ แต้ม หก rebound กับ สอง บล็อกนะครับถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของตัวเจอร์เมนโอนิลเองในฤดูกาล rookie ของตัวเขาเองเลยครับ
เจเมนในระดับ All Star ระดับ All เอ็น บี เอ เลยนะคะในชีวิตการเล่นของเขา ทีนี้เราไปต่อกันที่สถิติต่อไปค่ะ ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดใน เอ็น บี เอ นะคะที่สามารถทำแต้มระดับ สามสิบ แต้มแล้วก็ สี่สิบ แต้มได้ นั่นก็คือ lebron เจมส์ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เขาสามารถทำระดับ สามสิบ แต้มได้ในวัย สิบแปด ปี สามร้อยสามสิบสี่ วันในปี สองพันสาม แล้วก็สามารถทำระดับ สี่สิบ แต้มได้นะคะในวัย สิบเก้า ปี แปดสิบแปด วันค่ะในช่วงปี สองพันสี่ โหถือเป็น rookie ชั้นยอดเลยนะคะ
สองเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่ตัวของ lebron เจมส์เขาทำได้เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับในฤดูกาลเดียวย้อนกลับไปในเกมที่เขาทำระดับ สามสิบ แต้มได้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ สิบเจ็ด นะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว lebron เจมส์เองในเกมวันนั้นเนี่ยคลีฟแลนด์คาวาเลียร์รับการมาเยือนของเมมฟิสกริซลีต้องต่อสู้กันไปจนถึงช่วงต่อเวลานะครับถึง สอง ครั้ง lebron เจมส์ลงสนามทั้งหมดนะครับ ห้าสิบสี่ นาที สี่สิบเอ็ด วินาที จัดแต้มให้กับทีมไปถึง สามสิบสาม แต้ม สิบหก rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์เรียกว่าเป็นการเล่นที่สมกับเป็น draft อันดับหนึ่งของแท้มากๆเลยนะครับแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะต่อกรกับเมมฟิสกริซลีในเวลานั้นได้และในฤดูกาลเดียวกันนั้นนะครับอย่างที่บอกช่วงท้ายฤดูกาลครับเป็นเกมที่ หกสิบเก้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว lebron เจมส์เองวันนั้นรับการมาเยือนของนิวเจอร์ซีย์เน็ตนะครับในปัจจุบันก็คือ Brooklyn Nets เนี่ยแหละแม้ว่าจะเป็นรองเนี่ยนะครับแต่ตัวของ lebron เจมส์เนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างครับไม่ต้องการให้คลิฟแลนด์คาวาเลียร์เนี่ยแพ้นิวเจอร์ซีย์เน็ตไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การแอสซิสต์รวมไปถึงการลุยนะครับลุยแล้วลุยอีกเบ็ดเสร็จเจ้าตัวกดไปถึง สี่สิบเอ็ด แต้ม หก rebound สิบสาม แอสซิสต์นะครับซึ่งการทำ สี่สิบเอ็ด แต้มในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นแต้มที่มากที่สุดของ lebron เจมส์ในฤดูกาล rookie ของตัวเองแล้วเนี่ยยังเป็นการทำระดับ สี่สิบ แต้มด้วยอายุที่น้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ จนถึงเวลานี้หรือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับของตัวเขาสามารถเอาชนะนิวเจอร์ซีย์เน็ตไปได้ในท้ายที่สุดครับ
เผลอแป๊บเดียวเองนะคะ จากตอนที่lebron เป็น rookie เนี่ยค่ะฤดูกาลหน้าก็จะเป็นฤดูกาลที่ ยี่สิบ ของตัวเขาเองแล้ว สภาพร่างกายเนี่ยยังคงฟิตเปรี๊ยะอยู่เลยนะคะ
อืม
ทีนี้เราไปต่อกันที่สถิติต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำแต้มระดับ ห้าสิบ แต้มได้ เขาคือแบรนดอนเจนนิงค่ะ ในวัย ยี่สิบ ปี ห้าสิบสอง วัน เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักเขานะคะ รวมไปถึงตูนด้วยแอดมินเนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ สำหรับแบรนดอนเจนนิงเนี่ยนะครับเขาเข้ามาใน draft class ปีเดียวกับสเตฟเฟนเคอร์รีนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไปเขาเข้ามาใน draft อันดับ สิบ นะครับโดย Milwaukee Bucks เนี่ย draft ตัวของเขาเข้ามาการที่ทางทีมเลือกการ์ดคนนี้เข้ามาก็ต้องการให้แบรนดอนเจนนิงเนี่ยแสดงผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับและตัวของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแววนะครับแล้วก็มีอนาคตที่สดใส มากๆเลย ในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมที่ เจ็ด ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของแบรนดอน เจนนิงเอง รับการมาเยือนของ Golden State Warrior ในเวลานั้นเนี่ยตัวของ Stephen Curry เนี่ยยังเป็นในฐานะตัวสำรองด้วยซ้ำไปนะครับแต่แบรนดอน เจนนิงเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาตัวจริง และก็มีผลงานที่โดดเด่นกว่า Stephen Curry เยอะมากเลย ในเกมวันนั้นทั้งคู่เจอกันเนี่ยแบรนดอน เจนนิงยิง สาม คะแนนลงไปถึง เจ็ด ลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษเรียกว่าทุกอย่างเดินหน้าโกยแต้มให้ทีมได้เป็นอย่างดีเบ็ดเสร็จกดไปถึง ห้าสิบห้า แต้ม ห้า rebound ห้า assist นะครับพาทีมเอาชนะ Golden State Warrior ไปไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีผลงานยอดเยี่ยมขนาดนี้แต่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับพอแบรนดอน เจนนิงเนี่ยเขาออกจากทีม Milwaukee Bucks ไปหลังจากจบฤดูกาลที่ สี่ ปุ๊บเนี่ยผลงานต่างๆ โอกาสในการลงสนามทุกอย่างก็ค่อยๆ หายไปนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยยังคงประหลาดใจนะครับว่าเป็นแบรนดอน เจนนิงเนี่ยแหละที่ครองสถิติในการทำระดับ ห้าสิบ แต้มได้โดยอายุที่น้อยที่สุด ยี่สิบ ปี ห้าสิบสอง วัน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ ว่าจะเป็นแบรนดอน เจนนิงค่ะ เวลาผ่านมา สิบ กว่าปี แล้วยังไม่มีใครสามารถทำลายสถิติเขาได้เลยค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่สถิติต่อไปเลยค่ะ ผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่สามารถทำแต้มระดับ หกสิบ แต้มแล้วก็ เจ็ดสิบ แต้มได้ นั่นก็คือเดวิน บุ๊กเกอร์ค่ะ เขาสามารถทำได้ในวันเดียวกันเลยนะคะ ในวัย ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัน เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เจ็ดสิบ แต้มบุ๊กเกอร์ทำมาแล้วค่ะ
สำหรับสถิตินี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดพูดเฉพาะระดับ หกสิบ แต้มจริงๆแล้วเนี่ยตัวของไมเคิลจอร์แดนนะครับถือว่าเป็นคนที่ครองสถิติอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ทำได้นั่นคือ ยี่สิบสาม ปีกับ หกสิบสอง วัน แต่ด้วยความที่เดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยนะครับผ่านทั้ง หกสิบ แต้มและก็ เจ็ดสิบ แต้มในวันเดียวกันในวัย ยี่สิบ ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัน ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำทั้ง หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ แต้มได้ย้อนเข้าไปในตอนนั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่ สอง ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเดวินบุ๊กเกอร์เอง Phoenix Suns ในตอนนั้นแตกต่างกับ Phoenix Suns ในเวลานี้มากๆเลยนะครับใครก็แล้วแต่ที่มาเจอกับ Phoenix Suns เนี่ยเปรียบไปแล้วเนี่ยก็เหมือนทีมที่แจกแต้มไม่ว่าจะเล่นดีแค่ไหนก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมักจะเป็น Phoenix Suns ที่แพ้ไปช่วงท้ายฤดูกาลที่ สอง ของตัวเขาเนี่ยนะครับเจอกับ Boston Celtics ในเกมวันนั้นเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูเกมถ่ายทอดสดหรอกครับแต่พอได้เห็นข่าวเนี่ยต้องย้อนกลับมาดูเลยนะครับเพราะว่าในเกมวันนั้นเนี่ยเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยทำแต้มอย่างบ้าคลั่งมากๆเลยพยายามยิง field goal ถึง สี่สิบ ครั้งนะครับลงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งการพยายามยิงลูกโทษเนี่ยมากถึง ยี่สิบหก ครั้งนะครับลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษครั้งแล้วครั้งเล่าพยายามยิงถึง ยี่สิบหก ครั้งลงไปถึง ยี่สิบสี่ ลูกเหล่านี้เนี่ยคือการทำแต้มภาพรวมทั้งหมดนะครับเบ็ดเสร็จเขาทำได้ถึง เจ็ดสิบ แต้มไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะเกิดขึ้นได้สำหรับนักกีฬาที่อายุน้อยขนาดนี้เรียกว่าแฟนๆในสนามของ Boston Celtics เองเนี่ยก็ยังคงอึ้งแต่ก็ประทับใจนะครับแม้ว่าทางทีม Boston Celtics เองจะชนะก็ตามแต่พวกเขาเนี่ยก็ปรบมือแล้วก็ให้เกียรติกับผลงานของเดวินบุ๊กเกอร์ในวันนั้นครับสมกับฉายาเพชฌฆาตหน้าหยกมากๆเลยนะครับสำหรับเดวินบุ๊กเกอร์
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่สามารถทำได้ขนาดนี้
ยอด
สมแล้วล่ะค่ะที่บุ๊กเกอร์เป็นนักกีฬาระดับ Super Max Contract ในปัจจุบัน ทีนี้เราไปต่อกันที่สถิติต่อไปนะคะ นักกีฬาที่สามารถทำค่าเฉลี่ยมากที่สุดในลีกค่ะ นั่นก็คือ Kevin durant นะคะ เขาสามารถทำได้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด วันค่ะ ค่าเฉลี่ยที่เขาทำได้เนี่ยค่ะ คือ สามสิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม โห ตั้งแต่เริ่มเริ่มอาชีพเลยนะคะเนี่ย
ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นฤดูกาลที่ สาม ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว kevin durant เอง เป็นฤดูกาลปี สองพันเก้า สองพันสิบ เนี่ยนะครับตอนนั้นเขายังคงอยู่กับ โอ เค ซี Thunder และก็ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกและก็ฤดูกาลเดียวนะครับที่ตัวของ kevin durant เนี่ยลงสนามครบทั้ง แปดสิบสอง เกม ติด All Star ครั้งแรกครับค่าเฉลี่ยในการลงสนามเนี่ยสูงถึง สามสิบเก้าจุดห้า นาที นี่ก็มากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว kevin durant เองเช่นเดียวกัน การเล่นต่างๆเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับเด็กอายุขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนนการลุยเข้าไปยัดห่วงเรียกว่าดูสดดูเปรียวแล้วก็เฉียบคมมากๆเลยนะครับหายากมากๆนักกีฬาที่สูงคล่องและก็แม่นขนาดนี้นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่สามารถจบฤดูกาลเป็นราชาค่าเฉลี่ยในการทำแต้มถึง สามสิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนครับสำหรับนักกีฬาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเบ็ดเสร็จแล้วในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว kevin durant เองจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถเป็นราชาค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของ เอ็น บี เอ สี่ ฤดูกาลครับและการที่เขาเป็นราชาการทำแต้มถึง สี่ ฤดูกาลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอันดับ สาม รวมร่วมกับจอชเกอร์วินและก็อาเลนไอเวอร์สันเป็นรองไมเคิลจอร์แดนนะครับที่ทำเอาไว้ได้ถึง สิบ ฤดูกาลนะครับการเป็นราชาในการทำแต้มอันดับ สอง ก็คือวิลแชมเบอร์เลนทำเอาไว้ เจ็ด ฤดูกาลดังนั้นการที่ kevin durant เนี่ยทำได้ถึง สี่ ครั้งเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนเลยครับ
ในเรื่องผลงานการเล่นในสนามเนี่ยตูนไม่เคยสงสัยในตัว kd เลยนะคะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่ะ เราพูดคุยกันมาเยอะแยะมากมายแล้วค่ะในคลิปเมื่อวานตูนจะ suggest ให้เพื่อนๆด้านบนนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ราชา rebound กันบ้างนะคะ นักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดค่ะ และก็มีค่าเฉลี่ย rebound มากที่สุด นั่นก็คือ Dwight Howard ค่ะในวัย ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยสามสิบ วัน กับค่าเฉลี่ย สิบสี่จุดสอง ครั้งต่อเกมค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
ย้อนกลับไปในตอนที่ Dwight Howard สามารถทำได้เนี่ยนะครับเป็นฤดูกาลปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ตอนนั้นสไตล์การเล่นของลีกเนี่ยยังแตกต่างกันในปัจจุบันมากๆเลยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยการเล่นวงในการโจมตีใต้แป้นนะครับการ rebound การเล่นเกมบล็อกทุกอย่างเนี่ยยังคงเน้นจากข้างในออกข้างนอกไม่เหมือนตอนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับจากข้างนอกเข้ามาข้างในและด้วยศักยภาพร่างกายความแข็งแกร่งของ Dwight Howard นะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยโดดเด่นในจุดนี้มากๆเลยย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ สี่ ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว Dwight Howard เองเขาโดดเด่นมากๆเลยนะครับมัดกล้ามเนื้อทุกอย่างเนี่ยโอ้โหดูเหนือกว่าหลายต่อหลายคนมากๆเลยเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถ rebound เป็นว่าเล่นทั้งชีวิตในการเล่นของตัว Dwight Howard เองเนี่ยนะครับเขาเป็นราชา rebound เฉลี่ยต่อเกมมากที่สุดของ เอ็น บี เอ เนี่ยถึง ห้า ครั้งไม่ธรรมดานะครับการทำแบบนี้เนี่ยว่าจะเป็นการ rebound การบล็อกทุกอย่างในการเล่นของเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลนะครับทำให้เขาสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีได้ถึง สาม สมัย แต่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะติดหนึ่งใน เจ็ดสิบหก รายชื่อสุดยอดผู้เล่นตลอดกาลฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของ เอ็น บี เอ ได้แฟนๆและก็สื่อส่วนมากเนี่ยก็รู้สึกเสียดายแทนตัวเขาเช่นเดียวกันครับ
น่าเสียดายแทนเดอะไวท์จริงๆนะคะในจุดนี้ ทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปค่ะนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำ double double ได้ นั่นก็คือ Tracy McGrady ค่ะ อีกหนึ่งในตำนานของ เอ็น บี เอ เขาทำได้ในวัย สิบแปด ปี หนึ่งร้อย อยเจ็ดสิบห้า วันค่ะ เล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิคะ
น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มติดตามชมกีฬาบาสเกตบอล ว่าคำว่า double double เนี่ยคืออะไร คำว่า double double เนี่ยนะครับก็คือการทำสิ่งดีๆ ถึง สิบ ครั้งนะครับสองอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist การขโมยหรือว่าการบล็อกก็ตาม ย้อนกลับไปตอนที่เทรซี่แมคเกรดี้เนี่ยสามารถทำได้เกมวันนั้นถือว่าเป็นเกมที่ ห้า ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเท่านั้นเองนะครับ Raptors รับการมาเยือนของ Indiana Pacers แน่นอนครับว่า Raptors ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะต่อกรกับ Pacers ได้แน่นอน พวกเขาโดน Pacers ถล่มยับเลยนะครับทำให้โอกาสในการลงสนามของเทรซี่แมคเกรดี้เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น เขาลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสอง นาทีกับ ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับ สามารถทำไปได้ถึง สิบ แต้มกับ สิบเอ็ด rebound การทำ double double ด้วยวัยที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับในการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของเทรซี่แมคเกรดี้และสุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นนักกีฬาระดับ Hall of Fame เลยนะครับ
ตูนว่าหลายต่อหลายสถิติที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อให้ เอ็น บี เอ เนี่ยกลับไปใช้กฎเดิม คือจบจากมัธยมก็สามารถเข้า เอ็น บี เอ ได้เลย ก็ยังคงยากที่จะทำลายอยู่ดีค่ะ
ครับ
ทีนี้เราไปปิดท้ายกันที่สถิตินี้เลยค่ะ คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำ Triple Double ได้ เพิ่งเกิดขึ้นไปหมาดๆเลยนะคะ นั่นก็คือจอร์จกิดดี้ค่ะ เขาสามารถทำได้ในวัย สิบเก้า ปี แปดสิบสี่ วันค่ะ โอ้โหหมาดๆเลยค่ะมิเน่เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
การทำ double double ว่ายากแล้วนะครับ การทำ triple double เนี่ยยากขึ้นไปอีก การทำสิ่งดีๆถึง สิบ ครั้ง สาม อย่างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอน ประกอบกับเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วสามารถทำได้เนี่ยมันยิ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งน่าชื่นชมมากเข้าไปอีกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของลาเมโลบอลนะครับน้องชายของลอนโซบอลที่อยู่กับชาร์ลอตฮอร์เน็ตนี่แหละสามารถครองสถิติเป็นนักกีฬาอายุน้อยที่สุดที่สามารถทำได้ ในวัย สิบเก้า ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วันนะครับแต่เวลาผ่านไปไม่นานครับเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเองเขาก็โดน rookie draft อันดับ หก จากออสเตรเลียเนี่ยนะครับจอชกิดดี้ในวัย สิบเก้า ปีกับ แปดสิบสี่ วันทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกมที่เจอกับ Dallas Mavericks นะครับเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด สามสิบหก นาที จัดไป สิบเจ็ด แต้ม สิบสาม rebound สิบสี่ assist แม้ว่าทีมจะแพ้ก็ตามนะครับแต่ตัวของจอชกิดดี้เนี่ยเขาก็สร้างชื่อสร้างผลงานของตัวเองนะครับเป็นอนาคตของ โอ เค ซี Thunder แบบสบายๆเลย เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าสถิตินี้ของจอชกิดดี้เนี่ยจะยืนยาวแค่ไหนจะมีใครมาทำลายได้หรือเปล่ามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
แม้ในท้ายที่สุดค่ะจอร์จกิดดี้จะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ก็ติด All Rookie Team สอง นะคะ และนี่ก็คือผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดค่ะที่สามารถทำแต่ละสถิติได้ใน เอ็น บี เอ นะคะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ คิดว่าสถิติไหนเนี่ยเด็ดที่สุด คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เจ็ดสิบ แต้มของบุ๊กเกอร์ครับโหดสุด